คลิปนี้นะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสาม สีดำแดงตัวนี้นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบนะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตัวนี้จะเป็นสีใหม่ลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น สีดำแดงนะครับปี สองพัน ยี่สิบสาม นี่ล้อแม็กทำมาทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับถ้า สองพันยี่สิบสอง นี่ มีสามสีนะครับแต่ว่า สองพันยี่สิบสาม นะก็จะเป็นตัวใหม่ลายใหม่ล่าสุดนะฮะก็จะมีอยู่สี่สีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะตัวนี้โทนเนื้อสีก็จะเป็นสีดำแดงนะครับส่วนระบบไมล์นี้จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นไมล์แบบอนาล็อกนะครับมี เกจ์น้ำมันระยะทางนะฮะแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะฮะข้างหน้าแล้วครับแล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นสีแดงเงานะครับแล้วก็จะมีสีดำด้านตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนสติกเกอร์แล้วก็ลายใหม่นะครับลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับก็จะมีสีดำแดงตัวนี้นะครับเราก็จะมีสีแดงนะฮะสีน้ำเงินแล้วก็สีใหม่ล่าสุดก็จะเป็นสี ขาวแดงนะครับตัวนั้นจะเป็นเบาะแดงนะครับเป็นรุ่นเดียวที่เป็นเบาะแดงนะครับส่วน สามสีนี้จะเป็นเบาะดำนะฮะ นี่ฮะลายใหม่สีใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่คิดว่ายังไงนะครับสวยไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องจองนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบนะฮะตอนนี้ขายดีมากนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะฮะที่เป็นใหม่ก็จะเป็นนี่ฮะสติกเกอร์ข้างหน้าตรงนี้นะครับตัวนี้คือสติกเกอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ฮะสีดำก็จะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เหมือนเดิมปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับก็จะเป็นล้อแม็กลายห้าก้านแล้วก็ปั๊มดิสสีทองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบยางในเหมือนเดิมนะฮะยางนอกหน้านี่เจ็ดสิบนะฮะทับเก้าสิบนี่ ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับใส่ตะกร้าหน้าได้เหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ สวยงามนะฮะ ในส่วนของราคานะครับอันนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะตัวท็อปหรือว่าตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้รถผลิตวันที่ สอง พฤษภาคมนะ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะทุกวันนี้ Honda เขาก็จะแจ้งนะครับวันเดือนปีผลิตนะครับ ให้เราได้รู้นะครับว่ารถเรานี่ที่ซื้อไปนี่ผลิตวันที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าวันจดทะเบียนนี้เราสามารถนะดูที่ คู่มือได้นะครับแต่ว่าวันเดือนปีผลิตนี่เราไม่รู้นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็จะแจ้งนะครับ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับลายใหม่นะครับแล้วก็เนื้อสีตัวใหม่นะครับ ผมว่าสวยนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะฮะตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะ จ่ายรับรถอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งงวดยาวสุดนี่ทุกวันนี้ก็ได้ถึง สี่ ปีนะฮะตัวนี้ส่งงวดอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ยาวสุด สี่สิบแปด งวดนะฮะฟรีดาวน์นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากส่งสั้นก็ได้นะครับ หรือว่าอยากดาวน์เพิ่มก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เงื่อนไขนะฮะของลูกค้านะครับ อยากดาวน์สูงก็ได้ส่งสั้นๆก็ได้อันแล้วแต่นะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ จ่าย สี่หมื่นแปดพัน นี่ มีทอนร้อยหนึ่งนะฮะสำหรับเวฟร้อยสิบตัว ล้อแม็กสีดำแดงตัวนี้นะฮะในส่วนของประกันรถหายนะครับ ประกันรถหายนี่ปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆอยากทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าทำก็เพิ่มนะครับ ถ้าไม่ทำก็จ่ายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะฮะหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี หรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผมนะฮะ เนี่ยลายใหม่สีใหม่นี่เพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงครับ สวยไหมนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับลายใหม่นะครับ สำหรับใครที่เคยซื้อหรือว่า เคยไปสอบถามนะฮะราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบโซ่สเตอร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆหารถใช้งานแบบประหยัดน้ำมันก็แนะนำนะฮะแบบระบบโซ่สเตอร์ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ เพราะว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ ทนแรงแล้วก็ประหยัดนะครับเนี่ยเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบ สองวาล์วนะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ ก็เป็น ระบบเกียร์นะฮะก็จะเป็นเกียร์วนสี่ระดับนะฮะนี่ฮะโช้คก็จะเป็นโช้คคู่นะฮะส่วนยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ นะฮะขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะเป็นระบบยางในนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กสีดำออกด้านด้านลาย ห้า ก้านนะครับนี่ฮะสวยนะครับผมว่าสีนี้สวยนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะฮะแจ้งเตือนนะฮะครั้งแรกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ ห้า ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นลาย R นะฮะตัวนี้คือปี สองพันยี่สิบสาม นี่จะเป็นลาย R นะครับผมนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับผมนะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับเติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ราคาที่ติดมากับรถนะฮะตัวนี้ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคาที่ติดมาใน สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าทางร้านของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะฮะของเราก็ จ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ของแถมติดรถนะฮะที่ติดมาก็จะเป็นไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่เคยซื้อหรือว่าเคยใช้รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ